เนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูราคากันตรงนี้เช้าวันนี้ เนี่ยเห็นไหมคะดิฉันไม่ได้โม้นะ
ฮะ
ปรับขึ้นราคาตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างจริงๆค่ะราคาน้ำมันกลุ่มแก๊สโซฮอล์เฉพาะ อี แปดห้า ปรับขึ้นหนึ่งบาทต่อลิตรนะคะกลุ่มดีเซลปรับขึ้นสองบาทต่อลิตรค่ะมีผลตั้งแต่ตีห้าที่ผ่านมา ราคาใหม่ไล่ให้ฟังกันดังนี้นะคะคุณผู้ชมที่ใช้ เก้าสิบห้า แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านี่นะคะคุณผู้ชมอยู่ที่สามสิบเก้าบาทหกสิบห้าสตางค์ต่อลิตรค่ะ เก้าสิบเอ็ดค่ะสามสิบเก้าบาทสามสิบแปดสตางค์ต่อลิตรนะคะ อี ยี่สิบ อ่ะใครใช้
ครับ
อี ยี่สิบ วันนี้อยู่ที่สามสิบสองบาทขออภัยค่ะ อี ยี่สิบ อยู่ที่สามสิบแปดบาทจุดห้าสี่
โอ้โหนี่ผมไปเติมเลยเนี่ย ไม่ใช่ใช่ไหม
อ่ะ อี ยี่สิบ สามสิบแปดบาทห้าสิบสี่สตางค์นะคะ
เออ มีแก๊สโซฮอล์นะฮะ อี แปดห้า Evo ใช่ไหมฮะอยู่ที่ สามสิบสองบาทแปดสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร ไฮดีเซลครับ บี ยี่สิบ เนี่ยฮะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร นะฮะ แล้วก็ไฮดีเซล S นะฮะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร แล้วมีไฮดีเซล S
บี เจ็ด
บีเจ็ด โอ้โหเขาแยกย่อยไปเรื่อยๆนะฮะอยู่ที่
อ่า
สามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร หากว่าเอาพรีเมียมหน่อย
<laughs>
ไฮพรีเมียมดีเซล S บี เจ็ด อยู่ที่ สามสิบเจ็ดบาทเก้าสิบหก สตางค์ต่อลิตรโอ้โหอ่วมๆฮะ
โอ้
ราคานี้คือว่ายังไม่รวมภาษีบำรุงท้องที่ของกรุงเทพมหานครนะ
ค่ะส่วนการปรับขึ้นราคาน้ำมันดีเซลนะคะก็มีผลสืบเนื่องมาจากมติของคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือเมื่อวานเราก็นำเสนอแล้วล่ะ
ครับ
กบน.เขาเห็นชอบนะคะราคาจะเริ่มต้นที่สามสิบสองบาทต่อลิตรแล้วก็เดี๋ยวดีเซลจะปรับขึ้นเป็นขั้นบันไดมันไม่สุดที่สามสิบสองแล้วค่ะปรับขึ้นแบบขั้นบันไดจะส่งผลให้ราคาสูงสุดอยู่ที่
สามสิบห้า บาทต่อลิตรฟังไม่ผิดนะฮะคุณผู้ชมฮะ
โอ้แพงแพงแพงค่ะ
ฟังแบบจุกๆไปเลยอ่ะ ปัจจุบันครับต้นทุนราคาน้ำมันดีเซลที่แท้จริงครับจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ บาทต่อลิตรนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาสิครับมีการอุดหนุนจากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง เพื่อตรึงราคาน้ำมันไว้ไม่ให้กระทบต่อผู้ประกอบการเอกชน แล้วในรอบสัปดาห์ นะราคาน้ำมันตลาดโลกเนี่ยมีการปรับลดลงนะ
ซึ่งมีผลนะถ้าปรับขึ้นปรับลงมีผลแน่นอนค่ะซึ่งตอนนี้มันดูจะไม่ลงมันเป็นขาขึ้นอย่างที่คุณธีรเดชบอกจริงๆนะคะและถ้าปรับขึ้นแน่นอนมันก็จะมีผลต่อการปรับเงินหนุนปรับเพดานราคาน้ำมันด้วยนะคะมันก็จะแปรผันกันกับราคาน้ำมันในตลาดโลกด้วย
อืม ครับ ฮะ